เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่น Boardgame Root ขั้นพื้นฐาน ซึ่งกฎนี้จะเป็นกฎพื้นฐานให้กับทุกๆคนเลยนะครับหนึ่งเลยครับการจัดบอร์ด เราจะเอา item สิ่งของมาวางไว้บนนี้นะ item ของอันนี้น่าจะชัดเจนอยู่แล้วแหละผมขออนุญาตไม่ทำให้ดูแล้วกันเนาะ วาง item สิ่งของและการ์ดสำคัญมากก็คือการ์ดในกองของเราเนี่ยเราจะต้องแจกให้กับทุกๆคนคนละ3ใบเสมอนะครับ3ใบเล่นกี่คนก็แจกไปเลย3ใบ3ใบอย่างนี้นะชัดเจนไม่มีอะไร ต่อไป rune คุณทุกคนจะเห็นในแผนที่ของเรานะครับว่ามันจะมีตัว R อยู่มีตัว R อยู่ทั้งหมด4แห่ง1 2 3 4 4ตรงนี้ ก็ให้เอา สัญลักษณ์ rune นะครับ rune เนี่ยมันจะเป็นรูปซากปรักหักพังอะ เอามาวางปิดเอาไว้นะครับทั้ง4จุดนะ ในเกมที่ไม่ได้เล่นวากาบอลก็ต้องปิดนะครับซึ่งหมายถึงว่าในช่องนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้ได้เลยตลอดทั้งเกมนะครับก็คือเอาสัญลักษณ์รูนปิด4ช่องนั้นไว้เลยแต่ถ้าเรามีนักพเนจร เราจะสามารถปลดล็อกช่องนั้นออกไปได้นะครับอ่ะนี่คือจุด set up เบื้องต้นสำหรับเกมนี้แล้วก็ความแตกต่างของแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวบอร์ดผู้เล่นและเดี๋ยวผมรบกวนให้ไปดูคลิปอื่นๆของผมหรือว่าผมมั่นใจแล้วแหละว่าสำหรับผู้ที่เล่นเกมนี้น่าจะเข้าใจบริบทนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วต่อไปเรามาดูที่กระดานนะครับกระดานแผนที่ของเราเนี่ยไอ้เส้นขาวๆเนี่ย มันคือทางเดินนะครับไอ้อันนี้คือป่าซึ่งป่าเนี่ยถ้าจะเห็นนะมันจะแบ่งช่องกันชัดเจนนะป่าเนี่ยจะไม่มีใครเดินเข้ามาได้แน่ๆเลยนอกจากนักพเนจรนะฮะก็คือไอ้ตัวนี้คนเดียวเท่านั้น หมู่บ้านเนี่ยจะเรียกว่าลานโล่ง โดยเกมเนี่ยจะมีหมู่บ้านทั้งหมด3สัญลักษณ์ เหมือนกับว่าหมู่บ้านนั้นคนเขาเยอะฮะคนประเภทนั้นก็คือกระต่าย หนู และก็หมาป่านะครับแยกชัดเจนนะ กลุ่มหนึ่งคือหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง นะครับ แล้วในแต่ละหมู่บ้านก็จะมีช่องขาวกรอบขาวๆไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะกรอบขาวๆตรงนี้ก็คือช่องเอาไว้สร้างสิ่งปลูกสร้างครับ โดยการเคลื่อนที่ของเกมนี้นะครับ การเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ต้องให้ความเข้าใจนิดหนึ่งการเคลื่อนที่ก็ง่ายๆครับถ้าสมมุติว่าเรามีตัวละครอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ เราจะเคลื่อนที่ได้ตามเส้นทาง ที่ เห็นอยู่ชัดเจนอย่างนี้ก็คือผมสามารถให้กลุ่มนกของผมตรงนี้มาที่นี่ได้ นี่คือการเคลื่อนที่พื้นฐานนะครับแต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนเลยนะครับว่าการเคลื่อนที่ในเกม Root นะก็คือ ในการเคลื่อนย้าย ผู้เล่นจะต้องปกครองลานโล่งคือตรงนี้ปกครองลานโล่งที่เคลื่อนย้ายออกมาหรือเคลื่อนย้ายเข้าไปถ้าเราปกครองตรงนี้ก็คือมีแต่เราสมมุติว่ามีแต่เราอะ เรามีคนเยอะที่สุดหรือถ้าในกรณีนกมีคนเท่ากัน ก็ถือว่าเราปกครองแต่ผมขอข้าม part นี้ไปก่อนนะก็คือ เราครองพื้นที่คือเรามีคนมากกว่า เราปกครองตรงนี้อยู่ เราสามารถเดินออกมาได้นะครับหรือเคลื่อนย้ายเข้าไปก็คือ สมมุติผมมีคนอยู่ตรงนี้มากกว่าผมอยากจะเดินเข้ามาผมเดินเข้ามาได้ โดยผู้เล่นที่จะปกครองก็คือง่ายๆครับเราจะต้องมี นักรบและสิ่งปลูกสร้างนะขอย้ำนะครับนักรบและสิ่งปลูกสร้างรวมกันนะฮะถ้าสมมุติว่าในกรณีเป็นแบบนี้อ่ะนักรบและสิ่งปลูกสร้างผมขอข้าม F พลังพิเศษของนกไปก่อนนะก็คือถ้ามีคนเท่ากันไม่มีใครปกครองเป็นศูนย์ ใครจะเดินเข้ามาก็ได้แต่ผมมีสิ่งปลูกสร้างนักรบและสิ่งปลูกสร้างเท่ากับว่าสีฟ้าปกครองอยู่นะครับนี่คือตัวอย่างนะนี่คือตัวอย่างคุณจะเคลื่อนย้าย ได้ก็ต่อเมื่อพื้นที่นั้นคุณปกครองอยู่เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ที่คุณปกครองอยู่หรือเคลื่อนย้ายเข้าในพื้นที่ที่คุณปกครองอยู่เท่านั้นนะครับนี่คือการ เคลื่อนย้ายนะครับผมเคลื่อนย้ายถ้าสมมุติว่ามีแมวอยู่ตรงนี้3ตัว ผมเคลื่อนย้ายเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาปกครองอยู่นะเข้าใจนะ แมวก็จะเข้ามาที่นี่ไม่ได้เพราะว่าผมปกครองอยู่เพราะนกปกครองอยู่เพราะผิด แมวก็จะเคลื่อนย้ายเข้ามาในนี้ไม่ได้เพราะว่านกปกครองอยู่นะครับต่อไปเป็นเรื่องการ์ดนะครับต่อไปเป็นเรื่องการ์ดในเกมนี้ผมขออนุญาตแยกชนิดออกมาให้มันชัดๆไปเลยการ์ดเกมนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด4ประเภทนะครับก็คือการ์ดที่เป็นสัญลักษณ์หมู่บ้านก็คือหมาป่ากระต่ายหนูและนกนกสามารถแทนอะไรก็ได้นะครับมันแทนได้3อย่างนี้นะเข้าใจง่ายๆนะเราเอาการ์ดมาเพื่อใช้ ในการเล่นของเราแต่การ์ดแต่ละใบก็มีคุณสมบัติพิเศษของเขาเอง เดี๋ยวผมขออธิบายใน part อันนี้ก่อนเลยกันอย่างเช่น การ์ด craft การ craft การ์ดครับทุกตัวละครจะสามารถสร้างพวกนี้ได้ก็คือเขาต้องการสิ่งที่เขาต้องการให้ดูมุมซ้ายล่างหรือมุมขวาบนนะครับ เขาต้องการหมู่บ้านกระต่าย2หลังง่ายๆครับคุณต้องมีหมู่บ้านกระต่ายเนี่ย2จุด คุณถึงจะสร้างสิ่งนี้ได้คุณจะได้ของชิ้นนี้และได้3แต้มเป็นต้นนี่คือการสร้างพื้นฐานนี่คือการ์ดนะฮะนี่การ์ดสร้างและอีกการ์ดรูปแบบหนึ่งก็คือ การ์ดที่เพิ่ม action ให้กับเราครับ การ์ดพวกนี้ เวลาเรา craft เนี่ยเราจะได้ทักษะเพิ่มเราสามารถทำใช้งานมันเพิ่มได้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างการ์ดใบนี้อ่ะ ธนาคารโพรงกระต่ายใช้หมู่บ้านกระต่าย2จุดสมมติ2จุดแบบเมื่อกี้ผมสามารถทำตามข้อตกลงการ craft ได้ของแต่ละตัวได้นะในตอนเริ่มช่วงรุ่งอรุณในตอนเช้าเนี่ยคุณและผู้เล่นคนอื่นอีก1คนได้จั่วการ์ดอีก1ใบเราได้จั่วการ์ดเพิ่มดีนะครับเกมนี้เราได้จั่วการ์ดเพิ่มเราก็อาจจะมี action เพิ่มมากขึ้นหรืออะไรเพิ่มมากขึ้นและเราให้ผู้เล่นคนอื่นเพิ่ม action ด้วยได้อ่ะนี่คือคุณสมบัติของการ์ดนะครับ และการ์ดก็ยังมีการ์ดพิเศษอีก 2 ประเภทนะ ก็คือการ์ดที่เปลี่ยนรูปแบบการจบเกม การ์ดที่เปลี่ยนรูปแบบการจบเกมเนี่ยทั้งเกมเนี่ยจะมีอยู่แค่ 4 ใบนี้นะครับ ก็คือเขาคาดหวังให้เรายึดหมู่บ้านทั้ง 3 จุดได้ โดยที่เราจะต้องมีแต้ม 10 แต้มขึ้นไปก่อนนะ เราถึงจะใช้มันได้นะครับ เราจะเปลี่ยนรูปแบบการชนะ เพราะเกมนี้เราจะแข่งกันที่ใครได้ 30 แต้มก่อน คนนั้นชนะไปเลย 30 แต้มนะครับ 30 แต้ม แต่ถ้าสมมุติว่าโอ๊ยฉันสู้ 30 แต้มไม่ไหว ฉันขอเปลี่ยนวิธีการชนะ เราก็จะใช้การ์ดพวกนี้มาเปลี่ยนรูปแบบการชนะของเราแทนนะครับ และจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาเราทิ้งการ์ดใบนี้ ทิ้งการ์ดวิธีการเปลี่ยนการชนะเนี่ย เราจะไม่เอาไปใส่ที่กองทิ้งนะฮะ สมมุติเนี่ยนี่กองจั่วนี่กองทิ้งนะ เราจะไม่เอาใส่กองทิ้งนะ เราจะโชว์ไว้เลย เปิดโชว์ แปลว่ามีผู้เล่นคนอื่นสามารถมาแย่งของเราได้นะครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ เราจะต้องระวังไว้นิดนึงนะ ระวังไว้นิดนึง โอเค ต่อไปการ์ดอีกชนิดหนึ่งก็คือการ์ดซุ่มโจมตีครับ สมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์ต่อสู้ขึ้นนะครับ ในกรณีที่เล่นการ์ดซุ่มโจมตีนะครับผม การ์ดซุ่มโจมตีเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ เฉพาะกับฝ่ายป้องกันนะครับ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยฝ่ายป้องกันสามารถเล่นการ์ดใบนี้ เพื่อโจมตี 2 หน่วยทันที จากนั้นทิ้งการ์ดใบนี้นะครับผม ในกรณีเช่นนก สมมุติว่านกเนี่ยเดินเข้ามาตี แมวนะฮะถอยเต๋าปุ๊บ อ่ะ นกได้ 1 แมวได้ 0 แต่บังเอิญว่าผมมีการ์ดซุ่มโจมตีหนู สถานที่เดียวกันครับ หมู่บ้านหนูแล้วผมมีการ์ดซุ่มโจมตีหนูผมใช้การ์ดใบนี้ นกก็จะตาย 2 ทันทีเลยฮะ นี่คือการเล่นการ์ดซุ่มโจมตีนะครับ หรือถ้าสมมติว่าเรามีการ์ดนกก็สามารถใช้การ์ดนกแทนที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะนกเขาบินได้นะฮะเขาไปได้ทุกที่นะครับผม และสำหรับกฎการต่อสู้นะครับ สมมติว่าเมื่อมีกลุ่มเผ่าสองเผ่ามาอยู่ในช่องเดียวกัน เราจะสามารถเกิดเหตุการณ์การต่อสู้เกิดขึ้นได้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สมมุติว่าผมเล่นนก นกผมเดินเข้ามาในช่องที่มีแมวอยู่ นะครับ ผมต่อสู้ ผมทอยเต๋า ทอยเต๋า ถ้าออกมาแบบ0-0แบบนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นสมมติว่าทอยใหม่ทำไม สมมติว่าเป็น3-0แบบนี้ก็คือเอา ถ้าสมมติว่าเกิดมาเป็น3-0แบบนี้ เท่ากับว่าเราคนต่อสู้จะได้เลขมากกว่าเสมอ พอได้เลขมากกว่าเสมอก็คือ นกได้โจมตี3แต่เขามีแค่2ตัว แมวโจมตี0ก็คือไม่ได้โจมตีกับแมวออกไป ง่ายๆแค่นี้ครับ ง่ายไหมฮะง่ายง่ายการต่อสู้เกมนี้ง่ายนะอ่ะสมมติเป็น2 2 1อ่ะ มาตาย2นกตาย1แค่นี้เลยครับ เอาเลขมากกว่าไว้ฝ่ายโจมตีก่อนเสมอ ซึ่งบางตัวละครอย่างเช่น พันธมิตรแห่งวูดแลนด์เนี่ยเขาจะถ้าเป็นป้องกันเนี่ยเขาจะได้เลขมากกว่าเสมอ ฉะนั้นก็จุดนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ อ่ะโอเคข้ามไป กรณีเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เราสามารถเราต่อสู้กับศัตรูเสร็จแล้วมันเหลือสิ่งปลูกสร้างของเขาหรือโทเค็นของเขานะครับ เมื่อเราสามารถนำโทเค็นของเขาออกไปได้ เราจะได้รับ1แต้มเสมอกับทุกๆสิ่งปลูกสร้างหรือโทเค็นที่เราเอาออกมาได้นะครับผม โดยจะใช้หลักการแบบระบบการต่อสู้นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องทอยเต๋าแค่นั้นเองก็เหมือนกับว่าทำลายสิ่งปลูกสร้างเขาไปเลย เพราะว่าไม่มีคนเฝ้าอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเป็นกรณีแบบนี้ มีนก มีแมว แล้วก็อันนี้อ่ะ2 1ก็เอาออกไป2ออกมา1เป็นต้นนะครับ เพราะว่าไอ้ที่ผมพูดว่าในกรณีที่เอาโทเค็นออกก็คือในกรณีที่เขาไม่มีคนป้องกันนะฮะ ในกรณีที่ฝ่ายป้องกันเนี่ยไม่มีนักรบอยู่บนลานโล่งนี้นะฮะ ฝ่ายโจมตีเนี่ยจะได้โจมตีเพิ่มเติม1หน่วยนะฮะ โดยจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่า ไร้การป้องกันนะครับ ก็คือเขาไม่มีคนป้องกันอ่ะ ไม่มีคนป้องกันสถานที่เขาอ่ะ เราก็ทำลายของเขาออกไปนะครับ ก็คือต่อให้เราทอยได้0มันก็1เสมออย่างเงี้ยฮะ แต่ว่ามันจะมีข้อนิดนึงก็คือสมมติว่ามันมีแบบ อย่าลืมนะครับว่าการเลือกโจมตีเนี่ยเลือกได้เฉพาะสี เราเลือกได้เฉพาะสีก็คือแน่ๆคุณได้โจมตี1แน่ๆ1แน่ๆกับสถานที่ที่ไม่มีการป้องกันแบบนี้ แต่คุณต้องเลือก เอาเฉพาะเผ่าหนึ่งนะครับ ในการทำ action หนึ่งคือสมมติผมเลือกต่อสู้ด้วยนก ผมก็จะเลือกผมเลือกสีส้มออกไป ผมอีก action หนึ่งผมก็เลือกเอาโทเค็นสีเขียวออกมาเป็นต้น แต่ถ้าสมมติมันมีสีแดงอยู่2ที่อย่างเงี้ย เราก็ต้องมาทอยต่อกันดู แล้วก็ดูจำนวนคนของเราด้วยนะฮะ โอเค อันนี้น่าจะไม่มีผิดพลาดประการใด ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอโทษจริงๆ อันนี้คือตามความเข้าใจของผมนะ อันนี้ก็จะเป็นกฎเล่นพื้นฐานเบื้องต้นทั้งหมดนะฮะ อันนี้กฎรวมเชิญใช้คำว่ากฎรวมแล้วกัน ขอบคุณมากครับ หวังว่าทุกคนจะเล่นเกมนี้ได้สนุกนะ แล้วผมก็จะ อัพคลิปเกมนี้สอนเล่นแบบทุกตัว ไว้ให้กับทุกคนแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะอัพไปพร้อมกันหมดเลยทีเดียว หวังว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ก่อนณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปของผมมาจนจบก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอรบกวนกดไลค์และถ้าอยากจะติดตามผลงานหรืออะไรก็ตามที่ผมจะทำลงในช่องของผมหลังจากนี้ก็ขอความกรุณากด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ชมผลงานอื่นๆของผมต่อไปครับ